ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้กลับมาพอๆกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของเซียนกุดจิกต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับสองงวดแล้วเนาะพี่น้องหลุดหลุดนะครับ งวดนี้ว่าขอแจมือเด้อว่าซั่นพี่น้อง เอาแจกกระแจเนาะพี่น้องเนาะ ครับมือวันพุธเนาะพี่น้องวันพุธที่ห้าพฤศจิกายนหกแปด ลาวพัฒนาออก เจ็ดศูนย์สอง เก้าสองหก ครับเลขล่างก็ออกสองเก้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับเซียนกุจิต ให้วิ่งหนึ่งมาสองพี่น้อง นี่นะครับ วันพุธที่ห้าพฤศจิกายนสองห้าหกแปดลาวพัฒนาเซียนกุดจิก บนล่างวิ่งลูดหนึ่งตัวเดียวพี่น้องเอ้ยมาสอง ครับแต่พอเน้นสี่เก้าตัวเดียวได้พี่น้องแต่ว่าออกสองเก้า นะครับ สองเก้าสองหกเนาะพี่น้อง เอาบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะมีเขามีหลุด ครับบ่ว่าครูบาอาจารย์ใดเนาะพี่น้องเนาะ เอามื้อนี้มาแล้วพี่น้องพอเตรียมผ้ามาตามต่ออีก ลาวพัฒนาเซียนกุดจิกเนาะพี่น้อง ลาวพัฒนาเซียนกุดจิก เตรียมมันในโทรศัพท์กันนะพี่น้องมัน ส่งมาทางนั้นเนาะ บนล่างวิ่งลูด เก้าตัวเดียวพี่น้อง โอ้ หมึก ครับจับคู่ด้วยพี่น้อง สามสี่ เจ็ดสี่ เก้าหนึ่งนะครับ ศูนย์เจ็ด เก้าห้า เก้าแปดนะครับ ครับส่วนตัวเน้นพี่น้อง เหลือเก้าห้าเก้าแปดพี่น้องติดเก้า เอาขอให้เข้าขอให้ปังเด้องวดนี้เซียนกุดจิก ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันศุกร์ที่เจ็ดพฤศจิกายนสองห้าหกแปดลาวพัฒนาเซียนกุดจิก บนล่างวิ่งลูดเก้าตัวเดียวเนาะพี่น้องเนาะ ครับแต่ว่าจับคู่ก็มีสามสี่เจ็ดสี่ เก้าหนึ่ง ศูนย์เจ็ด เก้าห้าเก้าแปด นะครับ นี่นะครับ เจ็ดพยหกแปด ครับวิ่งเก้าตัวเดียว ครับสามสี่ เจ็ดสี่ เก้าหนึ่ง ศูนย์เจ็ด เก้าห้าเก้าแปด นะครับเน้นสามสี่เจ็ดสี่เก้าหนึ่งตัวเน้นพี่น้อง ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ เอามักชอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ ครับเลขแปดเก้าเก้าแปดนี่ก็เป็นระยานนะพี่น้องเนาะ เอาพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายนะครับเด้อเซียนกุดจิกเนาะครับเนาะ ครับที่ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาไม้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข้าขอให้ปัง ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้สุขๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนสุขๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม